สวัสดีค่ะ Ross Payakorn จะทำนายคนราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องงานความรักและสุขภาพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ปี 66 จนถึง 16 กรกฎาคม ปี 66 ค่ะ การวิเคราะห์ดวงบางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากของแต่ละคนค่ะ คลิปนี้เราจะสอนการดูดวงไปพร้อมๆกันค่ะ คนราศีมังกรด้วยนิสัยเป็นคนตรงไปตรงมานะคะถ้าดาวเสาร์ดีจะมีความอดทนและสมาธิความจำดีมากๆ ถ้าดาวเสาร์ในนวางกลางๆก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนเกิดวันพฤหัส ดาวเสาร์จะเป็นกาลกินีดวง หรือถ้าเสาร์เป็นประเป็นนิดก็จะกลายเป็นคนบ่นเก่งไม่มีความอดทนนะคะ ให้ทำงานหนักๆให้รออะไรนานๆนี้ไม่ชอบเลย เรื่องการเงินมีความกังวลเรื่องเงิน จะขัดสนขาดมือไหม จะระวังไม่อยากจะใช้เงินเลยค่ะ เจ้าเรือนการเงินคือเสาร์กับราหู ถ้าดาวราหูไปอยู่กับญาติพี่น้อง จะไม่ใช้เลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าคนเกิดวันพฤหัสดาวเสาร์เป็นกาลกินีดวง ความคิดจะกังวลแต่เรื่องเงินนี่แหละค่ะ เรื่องความรักมีคนเข้ามากุ๊กกิ๊กนะคะ อาจจะมีความหึงหวงขี้ระแวง แต่ก็เผื่อใจไว้นะคะ เพราะมันอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ หลังจากวันที่ 30 มิถุนายน ปี 66 ก็อาจจะเจอเรื่องเศร้าก็ได้ค่ะ เรื่องสุขภาพ คนที่เกิดวันอังคาร วันที่ 19 มิถุนายน จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 66 ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้นะคะ ระบบทางเดินหายใจ เรื่องของกระเพาะอาหารหลอดลม เกี่ยวกับไขมัน โรคผิวหนังค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ